ฉายาโจรนินจาไม่ได้มาเพราะโชคช่วยเรื่องราวของกรพักหรือว่าโอ๊คที่ก่อเหตุอย่างโชคโชนตำรวจเขาไปแกะรอยแล้วก็รู้ว่ากบดานอยู่ที่นี่แต่พอเข้าห้องไปห้องก็มีแค่นี้แต่หาตัวโอ๊คไม่เจอโอ๊คหายไปได้อย่างไรไปดูค่ะห้องมันก็เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้คุณผู้ชมเอ๊ะ
ตอนเปิดหน้าต่างเรายืนเฝ้ากันอยู่นะไม่มีใครออกไปไหนเลยนะเราอยู่นี่เลย
จะหายไปไหนพอลองพลิกที่นอนเปิดใต้เตียงมานั่นแหละค่ะเจอนึกว่างูเจอโอ๊กนะคะมีไรเดอร์คนหนึ่งเจอโอ๊กปุ๊บถามเลยมึงจำกูได้ไหม ทำไมต้องแค้นขนาดนั้นเล่าให้ฟังหน่อยค่ะคุณพี่เขาบอกว่าสงกรานต์ที่ผ่านมาโอ๊กเนี่ยบอกว่าอยากจะขายโทรศัพท์มือถือขอยืมบัตรประชาชนหน่อยเขาก็ใจดีเห็นว่าอยากได้เงินพอให้บัตรไปกลายเป็นว่าเอาบัตรเขาเนี่ยไปสร้างเรื่องสร้างคดีเขาต้องตามหาหลักฐานตามหาตัวเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ของตัวเองวุ่นวายมากก่อเหตุกับแม่ตัวเองแม่ตัวเองก็ตกเป็นเหยื่อมาแล้วหลังจากนี้ตำรวจเขาก็จะมีการคุมตัวไปทำแผนนะคะไม่แน่ใจว่าเจ้าตัวอยากจะสมัครใจทำแผนด้วยหรือเปล่าเพราะว่าคงจะมีคนอยากใส่ใจหลายคนเลยค่ะ